สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับฟุตบอลก็จะน้อยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเตรียมเข้าสู่โหมดทีมชาตินะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันสามคู่เช่นเคยนะครับคู่แรกเป็นฟุตบอลเซกุนด้าสเปนนะครับระหว่างลาคอรุญญานะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเอบานะครับลาคอนั้นเกมล่าสุดพวกเขาไปเยือนคาตาเกน่านะครับแล้วก็ฟอร์มดีบุกไปชนะห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเอบานั้นเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เอลเช่ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับทำให้เอบาห้าเกมหลังสุดพวกเขา แพ้ถึงสามเกมนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้มาเยือนลาคอรุญญาก็ต้องบอกว่าสูสีนะครับแม้ว่าลาคอนั้นจะได้เปรียบเล่นในบ้าน แล้วก็ฟอร์มนัดล่าสุดเล่นได้ดีนะครับชนะคาตาเกน่ามา ห้าหนึ่ง ก็ตามแต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับก็จะเห็นว่าในซีซั่นนี้หกเกมที่ผ่านมาลาคอรุญญาเล่นในบ้านชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เสมอสองแพ้ถึงสามเรียกว่าผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่วันนี้เจอกับอีบาผมมองว่าไม่น่าชนะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กัดฟันเชียร์อีบาทีมเยือนได้นะครับเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับวันคู่นี้เชียร์อีบานะครับมาถึงอีกสองคู่นะครับเป็นฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับคู่แรกเป็นเกมระหว่างลานุสเจอกับพาเทนเซ่นะครับลานุสนั้นชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับชนะโบคาจูเนียร์แล้วก็ชนะตายาเลสกอโดบานะครับก็เรียกว่าฟอร์มกำลังดีทีเดียวนะครับวันนี้เจอกับปาเทนเซ่นะครับทีมเยือนซึ่งห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับพวกเขาชนะสองแล้วก็เสมอสามนะครับเกมล่าสุดนั้นเสมอเดปอร์ติโบเลียสตรา ศูนย์ศูนย์ ในการเล่นในบ้านนะครับคู่นี้ชื่อชั้นกระดูกบอลดูเหมือนลานุสจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าไปดูฟอร์มนอกบ้านของปาเทนเซ่ถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีทีมหนึ่งนะครับสามเกมหลังสุดที่เขาไปเล่นนอกบ้านนะครับปาเทนเซ่ปรากฏว่าไม่แพ้ใครนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองเพราะนั้นปาเทนเซ่เป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นพอสมควรดังนั้นวันนี้ผมแนะนำให้เชียร์ปาเทนเซ่นะครับผมเชื่อว่าไม่แพ้นะครับปิดท้ายที่เกมระหว่างอาร์เจนโนสจูเนียร์เจอกับบานฟิลนะครับอาร์เจนโนสจูเนียร์นั้นฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนี่ไปเยือนเดเฟนซ่าแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนบานฟิลเองก็ไม่ค่อยดีนักนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สองเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านเสมอเบลกาโน่ หนึ่งหนึ่ง นะครับวันนี้แนะนำให้เชียร์บานฟิลทีมเยือนนะครับแม้ว่าบานฟิลนั้นผลงานนอกบ้านจะไม่ค่อยดีนักก็ตามนะครับแต่ว่าสภาพทีมวันนี้พร้อมนะครับขาดเพียงแค่ฟิลิเป้โรดริเกซเพียงคนเดียวนะครับที่เหลือถือว่าครบนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับกาสตันลามิเลสกับวิตอริโอลามิสนะครับยังพร้อมลงสนามทั้งคู่เพราะนั้นคู่นี้ เชียร์บานฟิลไปอีกคู่นะครับ สรุป สาม คู่วันนี้นะครับก็มีเชียร์บานฟิลนะครับเชียร์พาเตนเซ่นะครับ แล้วก็เชียร์เออีบานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ